สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมผม MisterZeroz นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่กับเกม Minecraft ของ Server ของ GommeHD นะครับโอเควันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวผมวันนี้เรามาเล่น Bedwars กันแนะนำตัวหน่อยครับ
นี่ครับผมไม้จุกฮิตเลอร์ครับ
ผม
กินเลย
ฮิตเลอร์
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นไอ้
คนละตัวละ
ผม ผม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  Zeroz ครับ
ผมครูเกมเมอร์ครับผม
เนี่ยผมอันคือ คือคือผู้หญิงคนนี้ใครครับผมเธอสวยมาก
เออครูเกมเมอร์ไง
เออ
ดัดดัดเสียงด้วยครูครูดัดเสียงนะ
เออ
ครูเกมเมอร์ไง
โอ้น่ารักมากเลยค่ะมานี่เร็ว
อืม ไปครับ เราจะไปเล่นเบสบอลใช่ไหมเราตรงไหนดี
เออ
ทางไหนอะ
ตรงนี้ครับผมตามผมมาสาวสวยแต่มีดุ้นโอ้
เอาเอาเอาห้องไหนดีห้องไหนดีห้องนี้ป่ะห้องห้องล็อบบี้ที่เนี่ยเนี่ยเอาป่ะ
my god
เฮ้ยนี่ยี่สิบนี่คชานี่นี่นี่
ตรงไหนครับ เก้าเออเอาเอาเอาสกายเอาเอาส
อ๋อเนี่ย
โอเคสกายคาวสกายคาวแปดทับยี่สิบอะไป
กายเขาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคไปเลยครับ
ไปละผมไปละ
ปรากฏอะไรอะ
ผมอยู่สี่เลย
ให้ทุกคนกดที่ขวาที่เตียงครับผม
เลือกสี
ขวา
เอาเลยเหรอ
ขวา
ครับผมที่ขวาที่เตียงแล้วก็เลือกที่สีเขียวครับเพราะว่าเราจะได้เป็น
ขวาที่
เขียว
เอ้ยสีเขียววะไหนไหนเขียวไหนวะ
ทีมเดียวกัน เนี่ยคือมันจะคือกดที่ขวาที่เตียงเสร็จแล้วมันจะมี
อ่ะ
ไอ้ขวามือปะขวามือปะ
อะไรนะแก
ใช่ครับผมขวามือสี
ขวาที่เตียงแล้วมันจะมีอะไรเนี่ย
เขียวมา
สีเขียวกดที่ขวา
เร็วรับได้สองคนแล้ว
อ้าวเต็มอ่ะ
ไม่เป็นไร แล้วครูอะ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนั้นอย่างนั้นเราไปสีเหลืองดีกว่าครับเพราะว่าครูคือครูไม่ได้กดเลือกอ่ะ
โอเค
สีเหลืองเอา
สีเหลืองกดอะไรกดคลิกอะไร
ไม่ต้องครูคุยสีเหลืองอยู่แล้ว
นั่นไงครู ครูครูกดเข้าสีเหลืองแล้วครับผม
โอเคสีเหลืองอะโอเค
โอเคครับสีเหลืองครับโอเค
ครับ สีเหลืองทุกคนครับเยี่ยม
โอเคแล้วทำไงต่อ
ครบแล้วใช่ไหมครับ
เรียบรอรอรอครูรอ
รอ
อืม
เยี่ยม
มาแล้วครับ เปิดฉากครับอุ้ยเกือบตก โอเค
อืม
ครูครูเห็นเตียงนั่นปะครูเห็นเตียงฝั่งนู้นไหม
แล้ว
อ่าฮะ
เนี่ยอันนี้คือเตียงฝั่งเราอย่าให้มันมาทำลายเตียงเราได้
อ๋อ อ๋อ
อืม
แล้วให้เรามาเก็บตรงนี้
ก็คือว่าเราต่อต่อบล็อกไปฝั่งมันนะแล้วก็ไปทำลายเตียงมันอ่ะเข้าใจปะ
อืมโอเคโอเค
เนี่ยแล้วคือเนี่ย
เออครูครับ
กูนี่ยืนปั๊มเลย
เนี่ยครูครูเห็นไหม ครูเห็นตรงนี้ไหม
อ่าฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยคุณตีแบ่งผมบ้าง
เนี่ยเป็นอิฐเนี่ย
ผมนี่ยืนปั๊มเลย
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือมันจะเป็นเอาเอาไว้แลกของตรง เอ็น พี ซี ตรงนั้นอ่ะเอาไว้แลกดาบแลกบล็อกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อโอเคโอเค
นั่นแหละ
เฮ้ยของของเขา
ก็แตกต่างไปตามราคา
กล่องกล่องตรงกลางนะฮะ
เก็บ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 
ของของเรานี่ช้าๆได้พัน
เก็บมาเดี๋ยวผมไปแลกก่อนแล้วกัน
ช้าๆได้พาเล่มงามเนี่ย
พี ซี ขาขอแลกหน่อยค่ะขอแลกเป็นอ่าเป็นเป็นอะไรก่อนดีเป็นชุดก่อนแล้วกัน ผม
โอ้โห พวกคุณสองคนนี่ยืนโด้กันเลยนะฮะ
อ่า
แบ่งกันมั้ง โอ้ my god
โอเค
คาชาผมให้อ้าวหกสิบสี่อัน
ขอบคุณครับ
เย็ดมา
อันนี้ก็คือเราแลกกับร้านค้าเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่แลกแลกเป็นชุดแลกเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ครูอ่ะ
อุ้ยตรงนี้มีเหล็กนี่หว่าขอบคุณครับ
เนี่ยครูตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กเนี่ยครู
ใช่
ไหนตรงไหนเป็นเด็ก
เนี่ยฝั่งนี้เป็นเหล็ก
เฮ้ยระวังมันมานะ
เอาผมระวังระวังด้วยแต่แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ
เนี่ยฝั่งนี้เป็นเหล็กแต่ว่ามันจะเกิดนานหน่อย
เราตัวทีมเรามันยังไม่ได้ข้ามไปเพราะฉะนั้นมันยังไม่มา
เพราะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไม่นี่กันเอาดาบ
ไอ้ผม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 ขอเหล็กสักอันหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปแลกดาบ
ไม่มีเหล็กก้อนเลย
อ่ะยังไม่ได้เหล็กเลยเหรอ
ยังเลย
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมแลกเป็นอาหารกันก็ได้
โอ้โห ได้แค่ไม้เองเหรอ ผมต้องคราฟอะไรเนี่ยต้องได้เหล็กได้เหล็กเหล็ก
ข้าวอยู่ บ่อยครับ
ครับผมคือของคือของคุณนี่คืออันนี้มันอันนี้มันไม่มีค้าเพราะผมได้แต่เอาไปแลกอย่างเดียว
อ๋อ
โอเคครับได้ได้ได้
เนี่ย
เกาะ
เหล็กสามนะครับ
แลกเกาะ
ใช่อ่ะอันนี้
แลกดาบครับ
เราจะต้องต่อต่อตัวไปตรงกลางครับผมเพราะตรงกลางจะมีทองนะฮะ
อ่ามีมันมีบอกด้วยใช่ไหมว่าเกาะอันไหน
มีครับผมมี
มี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 
เสร็จแล้ว ขนาดและราคาส่วนมากมันจะดูตามเอ่อ ขนาดไม่ไม่ แบบว่าอันไหนยิ่งแพงอันนั้นยิ่งดีอะเอาง่ายๆเดี๋ยวผมขอคุมผมขอคุมเตียงไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งเข้ามาถล่มเตียงเรา
ขนาด อืม ตาคุมเตียงคุมโปงก่อน
เอาผม
อ่ะ
อะ
วงเตียงก่อน
ไอ้สองเอาของกูไปหมดเลย
ฮะใครแย่งวะ
เนี่ยใส่ชุดใส่ชุด เออ
อืม
แล้วก็ต่อมาก็จอบอ่ะจอบใช้สี่อัน
จอบก็ได้ครับผม
โอ้ยโอ้โห
จอบอันนี้คือจอบไม้อะเนี่ย
จอบไม้ครับผม
เราเหล็กเราก็ต้องไปยืน
แล้วคุณมามาเอาเหล็กตรงนี้เนี่ย ไม่มีใครวะ
ผมไงผมผมเอาเหล็ก
ตกใจโอ้โหใส่หมวกก็ไม่ดูเป็นผู้หญิงเลย โอเคครบละ กูก็ยืนรอไป
ตอนนี้
อืม
ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปไหนนะผมกำลังกินราดหน้าอยู่ผมเลยปั๊มยืนปั๊มอยู่
อืม
ครับผม
ไอ
เอาเป็น
ไอ
โอเค
ชุดเกราะ
ผมว่าไอจุงก็ซุ่มๆอยู่เหมือนกันแหละ
ตุ้มอ่ะรู้ได้ไงวะ
อู้ ครูครับ
อืม
คือครูได้เหล็กมาหรือยังครับโอเคผมได้เหล็ก
ได้ละ
ผมได้เหล็กมาแล้วผมจะเอาไปแลกเป็นดาบ
รู้ได้ไงว่าผมอยู่คุณสิ
ผมรู้
จับจับเสียงจานคุณได้นะคุณสิ
แน
อย่างเย็บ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 
่
เฮ้ยผมต้องการอีกสองอันเพราะว่าต้องใช้จอบ
อืม
เนาะ
นี่
เนาะคุณครูครูใช้จอบไม้เอาก็ได้ครับผมคือส่วนมากที่เราจะเป็นส่วนมากจะเป็นจำพวกดาบฮะ
เอาละ
อืม
ดาบเหรอ่ะ
จำพวกดาบแล้วคุณครับเดี๋ยวคุณช่วยต่อช่วยต่อตัวหน่อยผมกลัวว่ามันจะยิงธนูมาแล้วกูตกเนี่ย
โอเคโอเค
ดาบอันไหนที่เราใช้
ยิ่งชุดเกราะของผมนี่แลกมาเจ็ดอันเลยนะนั่นน่ะ
ใช้เหล็ก
เฮ้ยกระชากระชามันยิงว่ะกระชา
อะมันมันมีธนูเหรอครับ
มีมันไปเอาเกาะน่ะ
โอ้ชิบหายละ
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวผมจะต้องทำทางก่อนแป๊บนึง
ดาบนี่เอาดาบอะไรดาบอันเดียวใช่ไหม
ดาบมัน
เดียวก็ได้แล้วแต่ครูอ่ะ
ดาบมันเดียวก็ได้ครับผมแล้วแต่เลย
โอเคครับมาจริงๆจังๆได้แล้วที
เฮ้ยคาชาคาชาคาชามันมีธนู
อะไรครับ เฮ้ยหนีหนีหนีโอ้ยไอ้ธนูปักหลังมาเลยเดี๋ยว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 ผมเอาออกให้เอาออก
เฮ้ยนี่นี่
เฮ้ยเอาล่วงชิบหาย
อ้าว
เออเออ เออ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 
ครับไปครู
ไม่เป็นไรครูครูเกิดใหม่ได้ครับผมแต่ว่าของเพียงแค่ของหายเท่านั้นเองไปแลกใหม่เลยครับครู
เฮ้ยผมผมมีไม้เต็มเลยอ้าว
เอามาไม้มา
ไม้มันเป็นดาบนะเป็นเป็น
มันเป็นดาบเนี่ย
ผมได้ผมได้ผมให้ได้เอาเอาไปเลย
เดี๋ยวขอทำป้อมปราการโบราณก่อน
เมื่อกี้
ทุกครั้งที่เราทำป้อมปราการนะผม
แพ้ เลิกเลยช็อกเลย
ใช่ after shock after shock
ทางไหนวะ
นี่
อะไรครับ
ต้องไปทางไหนเราอะ
อ๋อต้องไปทางนี้ครับผมแต่ว่าเราคนละคนเราต่อไปมันยังไม่เสร็จไง
อันนี้เหล็กเหรอ
คือเราจะต้องไปทำลายเตียงเขาใช่ครับผมเหล็กใช่ใช่เป็นเครื่องปั๊มเหล็ก
ไอจุงปั๊มเหล็กเหรอ โอ้ผมขอปั๊มบ้างนะผมจะได้กินข้าว
ซึ่งมันจะมีประโยชน์มากแต่ระวังแต่ระวังเขาแบบว่าวาร์ปคือเขาแบบต่ออิฐมาทางทีมเรานะครับ
อ๋อ
มาทางนี้ด้วยเพราะไม่งั้นเขาจะมาทำลายเตียง
ต้องรู้ด้วยว่ามันอ้อมมาหรือเปล่า
นี่ทีมเราฉลาดครับผมเนี่ยตอนตอนนี้คุมเตียงครับผมอะไรฮะ
ชา ชาเราอ้อมเราอ้อมไปฝั่งนู้นไหม
เอออ้อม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 ไป
อ้อมปะเพราะว่าตรงกลางมันมันรู้แล้วไงว่าเรามาเนี่ยเราอ้อมไปข้างหลัง
แป๊บนึงผมขอสร้างผมขอสร้างป้อมปราการก่อน
ไปไปฝั่งฟ้า
อือหือ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวผม รอเหล็กรอเหล็ก
รอเหล็กรอเหล็ก ตอนนี้ดาบของผมแค่เวลหนึ่งอยู่เลยอะ
เนี่ยดาบของผมเลเวลสอง
โอ้โหเรามาแลกกันครับครู
<laughs>
แจ็คบล็อกแป๊บ โอเคครับมีทีมสองคาชาไปไหม
ขชาผมมีดาบเวลสองหรือเปล่า
อ้อมไป เดี๋ยว
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปบุกมันแล้วฮะเดี๋ยวผมแลกแลกกัน
โอเค คาชาคาชาตามมาคาชา
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอา
อะ
อ้าวเฮ้ยครู ต้องต้องต้องบอกให้ครูคายดาบออกมาผมคายดาบออกมา
อะไรอ่ะ
ครูผมขอดาบที่ครู
ใครดาบอ่ะ
อ้อมไหมคาชา
มีที่ตัวครู
ดาบดาบดาบ
อ้อมดิ
มีตัว
เอาดาบคืนไป
อ้อมครับ
อ้อมไป
เดียดาบ
ครูครูตามตามมาข้างหลังนะครู
ไหนไหนอะไรตามมาข้างหลัง
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทาง
ไหน
เอ้ยเอ้ยไม่คือ
ไม่ใช่ทางตรงไปตรงกลางนะ
คือให้คือให้ใครคนหนึ่งเฝ้าเฝ้าฐานไว้ด้วยครับผมเพราะว่า
เออข้างหลังไปด้วย
เพราะว่าถ้าไปกันหมดอย่างนี้เดี๋ยวเตียงเตียงเรามันจะล่มครับ
เดี๋ยวผมเฝ้าฐานให้มา
ได้ได้ได้
มีเตียงล่มด้วยเหรอ
มีมีถ้าถ้าเตียงเราล้มแล้ว
ใช่ครับผมเตียงล่มนี่กูไม่ได้เกิดเลยนะ
เออถ้าเตียงเราล้มเราตายเราจะไม่ได้เกิดเลย
ไอ้ บล็อก บล็อกผมหมดอะไอ้
ฮะ
บล็อกผมหมดบล็อก
ต่อ
อันนี้พวกมันพวกมันรู้แล้วเหรอว่าเราจะมาทางไหน
บล็อกหมดอะ ขอขอหน่อยขอหน่อย
ก็ก็เราต่อบอกไปตรงกลางมันเห็นเราไงครูแต่เราถ้าเราอ้อมมันอาจ
นี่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 อ้าวไม่คราฟไม่ได้
อันนี้มีซื้อกล่องด้วย
ใช่ใช่ครับผม
มีซื้อของหีบครูครูก็เอาของเก็บไว้อะเวลาตายจะได้มาเอาหีบ
ใช่ใช่ใช่
เออโอเคโอเค เดี๋ยวเอาเหล็กกัน
ผมมีดาบเด้เวลหนึ่ง
อ่ะแล้วทำไมพวกมันมามาทางเดียวเนี่ยมันมาทางไหนเนี่ย
ฮะ
มันมาได้ทางเดียวเหรอ
อ๋อคือเราจะต้องต่อตัวมันไปเองครับผม
อ๋อ
ซึ่งครูเห็นไหมครับว่าทำไมตรงกลางอะนะทำไมมันถึงมีคนแบบผ่านไปผ่านมาหรือว่ามีคนอยากไปตรงกลางเยอะเพราะว่าตรงนั้นมันมีทองครับผมแล้วทองเนี่ยเป็นแบบแร่ที่สำคัญที่สุดของในที่นี้
เออ อ๋อ
แต่แต่เราไม่เอาก็ได้ไงเพราะว่าเรา
แต่แต่เราไม่เอาก็ได้
มัน เราเราไม่โลภไงเพราะเราโลภเราก็ตายทุกอย่าง
ใช่ครับผมเพราะว่าทองเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สำคัญมาก
อ๋อ
โอเค
มันเหมือนแบบ Hunger Game มาคูเหมือนของของอยู่ตรงกลางให้เราวิ่งเข้าไปเอาแล้วก็ตาย
อ๋อได้ได้ได้
โอ้โหไอ้ไอ้ไอ้มันยิงมาเว้ย
เฮ้ยใครยิงวะใครยิงวะ ไม่รู้แล้วเหรอโอ้ยกระจ้า
มันตกไอ้
bye bye
บ๊ายบายไอ้บ๊ายบายเกิดใหม่นะไอ้ เรียบร้อย <laughs>
กูในหีบมีอะไรอ่ะ
โอ้
ในหีบก็มีเนี่ยแหละพอของ
เฮ้ย คุณซีคุณคุณระวังธนูนะ
โอเคได้ได้
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
ไอเอาไปก็เอาไปนะในหีบมีเยอะ
ผมกำลังพยายามเว้ยคาชาอยากได้ทองบ้าคาชา
อย่างแม่นน่ะ
อยากได้อยากได้เดี๋ยวผมกันให้ เฮ้ยเฮ้ยตอนตอนนี้มันตอนนี้มันยังไม่รู้ตัว ไปเร็วไปเร็ว
พยายามเข้าพยายามเข้า อ๋อ นี่คือเราดินต่อใช่ไหมแล้วนี่ก็คืออาวุธของพวกเราธนงธนูอะไรเงี้ย
แต่ว่าระวังแต่ว่าระวังมันใช้โอกาสนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเออ กระโดดกระโดดมาตรงนี้เอาก็ได้ครับผมเพราะเพื่อลดความเสี่ยงมันมันจะได้มาหาเราไม่ได้ เอาแล้วคุณจะไปยังไงวะเนี่ย
โอเคเอา ระวังระวังระวัง
แล้วคุณจะไป คุณจะไปยังไงวะเนี่ย
ตุ้มเก็บเหล็กก่อน
โอ้ย what the fuck
อุ้ย เดาเดาเดา
oh shit
ดีดีโอ๊ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
oh
กูตกโอ้ โหไอ้สอง
oh what what why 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 no
เอ้ย บายบาย
no no oh
ผมนี่เกิดใหม่เลย
ของตกปะ
แล้วทองนี่มันเอามาจากไหนอะ
เฮ้ยของตกปะหรือว่าหายไปเลย
ทองครูทองก็แปลตรงกลางไง
หายไปเลยครับหายไปเลย
ฮะทองแปลเป็นทราย
แปลตรงกลางแปลตรงกลาง
อ๋อ
ตรงกลางที่ผมบอกคือว่ามันมันล่อให้เราไปแล้วก็ตายอ่ะ
ตรงเนี้ยเหรอ
เรา
ใช่ลงไปเลย
รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าพวกเราสองคนต้องมานับหนึ่งกันใหม่นะครับเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีแล้วที่เตียงเรายังปลอดภัยอยู่
ดูเตียงเตียงเรามีใยแมงมุมสไปเดอร์แมนเต็มไปหมด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเป็นผมเดี๋ยวผมเป็นสายนี่ให้ต่อบล็อกให้โอเคปะ
โอเค
มาแล้ว
ใคร ใครขโมยของในกล่องผมไปหมด
<laughs> อ๋อเพื่อนนะผมมันจะมีไอ้ซิฟิงเนี่ยครับ
อ๋อโอเคตามสบายตามสบาย
สฟัน ตามไปตามไปกูไม่ห่วงกูไม่ห่วง
โอเค เอาใหม่เราเริ่มใหม่ได้ครับผม
ต้องเอาเหล็กสามอันเหรอ
โอ้โอ้ my god โอ้ โอ้
อะไร
โอ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น้
ใครโดนเย็ดวะ
อ้าตายเลย
เออ อันนี้
โอเคเราบุกตรงกลางนะ
เฮ้ยไปเร็วไปเร็ว
อ่ะคุณคุณซีโร่
ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณซีแบ่งกันหน่อยโอเค
ชา
เสียไป
ผมต้อง
ชา
ซีเอาไป
ตั้งแต่ตั้งนาน
อะไรอะไรอะไร
ใครจะเอาใครจะเอาอ่ะเอาไป
จะบุกกลางไหมกลางไหม
มันคืออะไรอ่ะ
ไปตรงกลางบ้านเลยครับมึงดูชุดกูไอ้
ฮิวเลเวลหนึ่งเหรอ
ผมมีเหล็กสักอันเลย
โอ้ครูครูครูเขากำลังช่วยเราอยู่
เอาไงดีวะไปดีไหม
เดี๋ยวผมช่วยเก็บที่เหลือให้พวกคุณไป เนี่ยถ้าเกิดมีอะไรก็เอาเอามาเอาอยู่ในกล่องนี้เดี๋ยวเพิ่มกล่อง
โอเคเอาแล้วตุ่ม
เพิ่มกล่องแบบ
ไวไหมครับไวไหมไว
มาแล้ว
หายกูไม่ไปแล้ว มีแดงอยู่สอง
ไป ไปทีนี้สภาพกลับมานี่น่ารักเลย
อืมหน้าเละเลยอ่ะ
เออสภาพกลับมานี่ค่อนข้างหน้าตาดี
โอ้ fuck
เออ
อย่า อย่า
เย็นใจเย็น
เอาเหล็กให้
รอดไหมรอดไหมรอดไหมโอ้โหอ้าวตาย
โอ้
กูตายแก
ไอเอ้ยเล่นอะไรเนี่ยไอ
เตียงของเราคชาเอ๋ย
เอาผมโอ้ยเตียงเตียงของเราค่อนข้างสมบูรณ์มากผมคือเพื่อนคือเพื่อนเราที่ ที่ที่อยู่ด้วยกันเนี้ยผมคือมันคือมันเก็บอิฐคือมันไม่ทำอะไรเลยนะมันเอามาอัพเตียงเราอย่างเดียวเลยดูดิเตียงเราแบบผ่านผ่านไปแบบโคตรยากเลย
อ๋ออ๋อโอเคโอเค เฮ้ยเราต้องเราต้องให้ของมันเยอะ
ใช่ใช่
นี่ไงผมให้แอปปงแอปเปิลเนี่ยเอาไปเอาไปกิน
เอาไปกินเล่น
ๆโอเคเราเราช่วยเราช่วยเก็บเสบียง
รับสเปีย
นะครับผม ตอนโอ้ยตอนนี้ทีมสีเขียวเหลือสองคนโอ้โหเสร็จพวกเราว่าผมมันเหมาะที่จะ last shot มาก
เฮ้ยโอ้โห
อาชาขอหน่อยยังไม่ได้ดาบเลย
โอ้ยไอ โอเคโอเค
เฮ้ยมันจะมาตีเปล่า
ยังไม่ได้ดาบ ฮะมาดิครับ เฮ้ยเฮ้ยไอเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะมีไอ ไอบ้านนั่นมันมาทำลายสะพานเราอะครับ
นี่คือทำอะไรอ่ะ
เรา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนี้ก่อนมันแม่งยิงมาแล้ว
เอาไงดีวะคชา
อ๋อเพื่อนเรา
ให้มันตีกันไปก่อนมะให้เหลือสองสอง
เอาไงดีครับคือ นั่นแหละครับคือของมันมันคือของมันมันอึดมากอะ ทีมคือคือทีมทีมมันมาบุกยึดตรงกลางก่อนไง
โอเค ถึงเวลาเอา ถึงเวลาเอาคืนซะแล้ว
ครับผม เดี๋ยวไปแลกดาบก่อนผมจะใช้ดาบเวลสองเอา ใครอยากได้ดาบเวลหนึ่งมาเอาในกล่องนะฮะ หรือใครที่ยังไม่มีดาบโอเค
ผมกำลังแบบเก็บเก็บของเลยนะ โอ้ยเธอโยม
ได้ครับ ผมอยากจะได้ธนูแต่ธนูแม่งต้องใช้ทองว่ะ
ทองเหรอ
อ่าครับ
ใช่ให้ทองให้ทอง
โห สุดยอด
ไอ้ทองต้องวิ่งยาวตาย
เนี่ยคือไอ้เคยบ้านนั้นมันจะ ตั้งใจจริงๆไอ้ไอ้ทีมสีแดงครับผมไอ้ทีมสีแดงนี่ โคตรจองหองเลย
อืม
ทีมสีฟ้าตอนนี้มีสี่ตอนนี้ทีมสีฟ้านี่มันไม่อยากจะบุกไปไหนนะครับเพราะเนื่องจาก
โอ้
มันสู้เขาไม่ได้
เฮ้ยทำไมผมไปเหยียบอะไรไม่รู้มันยิงผมตึก ตายเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บ้าพวกนั้นมัน สร้างอะไรมาฐานกูเปล่าวะ
มาเปล่า เฮ้ย
เอ้ยอะไรอะไร
เตียงเตียงล่มครับผม
อ่านทีมใครวะ
เฮ้ยเสียงเสียงเสียงอะไร
เตียง
สีเขียวครับผมเตียงเคยเคยเตียงเขียวล่มแล้ว
เตียงเตียงเตียง เตียง
สีเขียวลมโอ้โห
อ๋อ โอ้ยสีเขียวไปแล้วเว้ยดีดีใจ
เตียงปะ
อย่างน้อยอย่างน้อยมันก็ล่มไป
มันยังไม่ล่มเว้ยได้อยู่
ได้อยู่ครับได้อยู่
เราเรากำลังแบบตอนนี้กำลังแบบนะ
นักเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่สร้างเนื้อสร้างตัว
ไป เฮ้ยเราเราเรา
อย่าอย่าให้มันเข้ามาได้นะเว้ย
เราทำ
ดูดูกันด้วย
เราทำกำบังเดินไปดีกว่าไหมวะ
โอ้โหจะใส่ชุด เดิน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 ไป นี่เลยผม ฟัง
ผมไม่รู้ดิคือไอ้คือไอ้บ้าไอ้บ้าสีแดงมันยึดอยู่อะครับ ผมไปไม่ได้เลยอะไอ้บ้า
อ่า
เออนั่นแหละครับสร้างสร้างสร้างแบบนั้นเอาไว้ กู๊ดกู๊ดกู๊ดไอเดียมากครับผม
กูเลย
เยี่ยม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 งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้มาเดี๋ยวผมเอาไม้มาให้มา
เฮ้ยเราเราเราไม่ต่อข้างบนนะคุณเจ
จริงๆจริงๆจริงๆมันไม่ใช่ไม้นะครับมัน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 
หึ
อ๋อตาย
เป็นทองแดงครับ
อ๋อโอเค
แต่แต่ว่ามันมันเขียนซะเหี้ยมากเลยไม่ใช่ครับผมบรอนซ์เป็นทองแดงนะ
ต่อข้างบนเดี๋ยว โอ๊ต
เฮ้ยทำขึ้นด้วยเพราะว่ากันกันธนู
โอเคโอเค
เนี่ย
ได้ครับผม
ตรงเนี้ยนี่เสียวมากเลย มันจะยิงมาตอน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต้องระวังรอบข้างโอ้ยอุ้ยไอ้บ้าพวกนี้ทำทำเค้กเราด้วยแม่น่ารักจริงๆเลย
มันเอาไว้ทำอะไรกินเหรอ
กินกินครับผมเอาไว้กิน
เฮ้ยขอบคุณครับโอ้โหใครไม่รู้มันน่ารักดีว่ะ
เนี่ยคุณเซียปะ
ทีมไม่ไม่น่าเชื่อว่า
ครู
teammate เราจะน่ารักขนาดนี้
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาให้
อ่ะอ่ะต่อช่วยกันต่อหน่อยต่อไปเลย
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ยนี่นี่นี่อ่ะ
คุณซีอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกโอ้โห
นี่เอาไปไป
โอ้ยโอ้ยไอ้ไอ้ระวังระวัง
ไอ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 เข้ามาก่อนไอเข้ามาก่อน
ไอ้โอ้เอา
โอเค
ที่แตก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทรัพยากรเรา มีเยอะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมปิดผมปิดไว้ก่อน ผมคือเราคือเราคนเราต้องปิดไว้ก่อนนะผม
มันมันโดนมาจากฝั่งไหนวะ
ฝั่งหน้าข้างหน้าเลย
จากด้านหน้า ด้านหน้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
หน้าเราเลยโอเคข้างหน้าเลยจะจ้าเลย
อุ้ยอุ้ย
ยังโดนอีกเหรอ
เออว่ะมันยิงโดนว่ะ
นั่นแหละ
อ๋อเราต้องต้องปิดข้างบนไง
นั่นแหละครับมันต้องปิดข้างบนไว้ด้วย
แกมีมุมไหม
เฮ้ยตู้ตู้เปิดไม่ได้
ลอง กระชากระชาเอาเอาเอานี่มาดิ pickaxe
พี่แอ๊กเหรอ
เออ
อ่ะ
ใครมี pickaxe มั่งกระชาขอหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีไหมมีไหม
กูกูกูค้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูค้างไอ้
ค้างค้างอยู่ค้างอยู่
โอเค
โอเคโอเคโอเค
ไหนกระชากระชา
เอาเอาเอา pickaxe ไป
ที่เรากูสิ
เอา
เอาไม้เพิ่มไหมเอาไม้เพิ่มไหมเมื่อกี้ผมให้ไม้ใครไป
ไหนไม้
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม้เอ่อ ทองแดงอ่ะ
เอาผมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครอยากได้ทองแดงเดี๋ยวผมเอาไว้ใน เกะนี้
เออผมผมก็เก็บช่วยคุณเก็บอยู่
เฮ้ยมาช่วยกันสร้างเร็วเร็วมันมันมัวขุดอยู่เร็ว
เอาผมเดี๋ยวผมเก็บเหล็กก่อน อ่ะมีเหล็กมีเหล็กในนี้อยู่สาม เจ็ดละ ถ้าใครอยากได้เอาไปทำอะไรก็เอาไปทำครับผม
โอเคคาชาไปเลย ผมมีไอเนี่ยเป็นทรายของดวงตายตัว
มาแล้วครับ มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมัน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 แม่งสร้างสร้างป้อมเออนั่นแหละครับมันต้องทำอย่างนี้ครับผมจริงๆอุ้ย
โอ้ย
กูโดนได้ไงวะ
โอ้ย
เฮ้ยด้านข้างด้านข้างไอ้
อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ชิบหายแล้วไอ้
ปลอดภัยแล้วกูกลับกู
ไอ้ไอ้
โอ้
กลับกู
ย
เฮ้ยกลับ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 
กูเร็วกูเข้ามากูเข้ามา
fall back fall back โอ้ย
เฮ้ย
เออ
ทุกคนตามผมมาตรงนี้ตรงนี้ พวกคุณแล้วพวกคุณจะรู้สัจธรรมเลย
เนาะ
ตรงนี้ตรงนี้ตามมาด้านหลังนี่ ไอ้บ้านี่มันกำลังจะมาฐานเราอะดูดิ
อ้าว
เนี่ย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 มาเลยครับไอ้บ้านี่กำลังจะมาฐานเราโอ้โหหน้าด้านมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ชิบหายละ
จัด
เฮ้ยมันมีธนูเปล่า
หน่อยจัดหน่อย
ไม่มีธนูเลยอ่ะ
มีธนูครับผมเพราะว่าทีมเรามันไม่มีทอง
อืม
ต่อต่อตัวต่อตัว
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเอาเร็ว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 
ต่อ ต่อขึ้นไปบวกมันต่อขึ้นไปบวกปะ
นะคือตอนนี้มันยังตอนตอนนี้มันต่อไปมันยังไม่รู้ตัวเชี่ยกูตก
เอากัญชา
โอ้ โอ้ยหาของใหม่แล้วกูโอ้ย
เฮ้ยเราต้องต่อขึ้นไปตีเหรอ
ดู ใช่ผมต้องต่อขึ้นไปตี
มาตีดูสิ
เอาเลยใช่ไหม
เฮ้ยทีมเฮ้ยทีมมันบุกมาแล้วทีมมันบุกมาแล้วทีสีแดงบุกมาแล้ว
เตี้ยเตี้ยเตี้ยโอ้ยลวง
หรือจะไฟหรือจะเอาอุ้ยกูกูเอาไม่เอาแล้ว
โอ้โห
อ้าว
ทีมมันโอ้ยมัน โอ้ย god
โอ้ย
ไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้
มันตี
โอ้ย
ยโอ้ยโอ้ยมันลุมมันลุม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 
ยัง
เฮ้ยสู้ไหวปะเนี่ย
ลุมโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไม่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเออเออ
แล้วแล้ว
ลุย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 
เฮ้ยไหวปะวะ
ไม่ได้รอดโอ้แม่งเจอที เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
ได้เฮ้ย
มึงให้กูตั้งตัวก่อนดิว่ามึงให้กูตั้ง
เฮ้ยมันบุกมาแล้ว
เดีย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 โอ้โหโดนมั่วตัวไปหมด
ไปตามกันบ้างวะ
ชิบหายแล้วเตียงกูล่มแล้วอ้าวจบ
อ้าว
อ่าจบเลย
จบเลยเหรอ
เออ
อะไรวะ fuck
ไม่มีเหตุ
โอเค
ไม่โอเคสิบเก้านาทีจบคลิปกันไปเลย
โอเค
โอ
ครับ
้
วันนี้ก็ เล่นกันแบบเพลินๆนะครับงงๆเดี๋ยวไว้รอบหน้ารับรองมันกว่านี้แน่นอนครับ
มันจน
แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย
ไปครับผม
ใครชอบกดไลค์นะผมชอบมากๆกด
ใครชอบไลค์ชอบมากๆก็ซับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
แอป